ฮัลโหล สวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้า
อะไรนะ
สวัสดีเจ้า
จ้า โอ้โห วันนี้หลานเป็นหนุ่มเหนือแล้ว หลานฉันใส่แต่งตัวหล่อมาก
<laughs>
นี่คือเสื้อผ้าที่แฟนคลับจากลำปางส่งมานะเธอ นี่เป็นแบบว่าลายไก่นะเธอ
อืม
ไก่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปาง
อ๋อ
แล้วก็นี่เธอมีรถม้าด้วยจ้า นี่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูละ นี่เธอดู นี่ลายสวยมาก นี่มีหอนาฬิกา มีแบบว่าเหมืองแม่เมาะแล้วก็ปางช้างด้วยจ้า เธออ่ะไทยขึ้นมายืนดู
โอเค
หนึ่งสองสามนี่ลุคแรกหลานชายใส่มาแล้วกับเสื้อยืดขาวนี่อ่ะลุคต่อไปกางเกงหนึ่งสองสามปิ้งนี่
<laughs>
<laughs> ดีไหมนี
ดีดีดี
่ นี่มีถ้วยตาไก่มีลายไก่มีรถม้า นี่หอนาฬิกาเหมืองแม่เมาะนะพระปางช้างด้วยสะพานรัชดา นี่อันนี้อันต่อไป นี่เป็นชุดขาสั้นนี่น่ารักเนาะแล้วมีกระเป๋าด้วยอะไทยแล้วนี่มีมีแบบว่ากระเป๋าเล็ก ๆ อันนั้นยายใส่ปิ้ง นี่เห็นไหมเนี่ยยายเสกเก่งวะ
<laughs> ใส่เก่ง
เก่งเนาะนี่ดูสิมีของน่ารักอ่ะนี่เธอคือสัญลักษณ์ของแบบจังหวัดลำปางแล้วเป็นของสินค้าแบบว่าที่แบบว่า
เก่ง น่ารัก อ๋อ
ลำปางเขามีมานะนี่นี่สีสีนี่มีหลาย มีหลายสีเห็นปะ
ลายสี
นี่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
ใช่
นี่กางเกง ลาย ไก่ลายช้าง
There's a lot
ไปหาซื้อกันนะเธอเพราะ support เสื้อผ้าท้องถิ่นของคนไทย
อือหือ
โดยเฉพาะท้องถิ่นคนลำปางเจ้าพูดสินุหนุ่มลำปาง
ครับคน หนุ่มลำปาง
ครับผม
ครับผม <laughs>
อ่าดูสิเธออุดหนุนกันนะจ๊ะเธอสินค้าจากลำปางจ้า
ครับ ครับผม
เธอแล้วเจอกันจ้าเธอสวัสดีครับ
ลำปาง บ๊ายบาย